เลยพากูขี่มอเตอร์ไซค์ลง ตื่นมาอีกทีหนึ่ง เอ๊ะเป็นยังคนเดียวกูตึงๆหน้ามา แล้วกูไปจับแม่งยังมีก้อนกรวดอยู่เลย ไม่กูไปส่องกระจกกูตกใจเลย
จำตัวไม่ได้
กูจำไม่ได้เลย
กูเหรอวะ นี่กูใช่ไหม
อ่านในเฟซก็หัวเราะแล้วมาฟังยัง
นี่ไม่กระจก
ตลก
กูจำไม่ได้เลยแล้ว ก็ไม่มีใครอยู่ไปเรียนกันหมดเนอะกูก็ตื่นสายกูไม่ได้ไปเรียน
มันกลัวตัวเอง
กูถามไอ้สุธีเมื่อคืนเป็นอะไรวะเมื่อคืนขี่มอเตอร์ไซค์ลง กูคิดอยู่สองอย่างกูจะปล่อยให้มึงนอนที่นี่ หรือพากูกลับหอ สุดท้ายกูมันพากูกลับหอแต่เสือกไม่เคยคิดพากูไปส่งโรงพยาบาลเลย ทั้งที่แม่งก็ล้มในโรงพยาบาลด้วย
กูโดนทำโทษ
โอ้ย
แต่ว่าดี
หมดสภาพ
ไม่แต่วันนี้ตั้งแต่คราวนั้นมาใบหน้าก็หล่อขึ้นเนี่ยมึงต้องขอบคุณกูนะ
อีกอาทิตย์นึงต่อมาแม่กูไป โดนด่าชิบหายเลย หน้าแม่งยังเบลออยู่เลย
กูหลบเลยกูหลบเลย
บอกหน้าไปโดนอะไรมาสุธีพาขี่มอเตอร์ไซค์ลง บอกสุธีแม่อยากเจอมันหายไปเลย
โอ๊ย ปวดท้อง
แล้วมอเตอร์ไซค์มาจากไหนรถมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ใครอ่ะหมอเปียก
มอเตอร์ไซค์รุ่นพี่ มอเตอร์ไซค์เขาพังด้วยเขาไปเข้าอยู่ต่างหาก กันโคนหัก
นี่ถ้าจะถามว่าใครเป็นคนที่ฉีดอะไรนะไอ้ฉีดอะไรนะไอ้ท่อดับเพลิงเหรอ
มึงนั่นแหละ
มึงนี่แหละ ไม่ใช่กูมึง
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไปด้วยเฉยๆดิมันถอดไอ้ท่อดับเพลิงอ่ะแล้วมันก็ฉีดไปบนหอมวันจบแล้วมันจบแล้วนะก็ฉีดตู สองตึกเลยนี่หอพักอ่ะโอ้ย สุดเลยไอ้นี่
กูเป็นคนถอดสลักกูจำได้แต่กูยังบ่เมา
โคตรดื้อ
กูเป็นคนถอดสลักกูยังตั้งต้นกูจะเล่นเครื่องดับเพลิงอยู่นะ
ตกลงใครฉีด
มันขวามากมันใส่ทุกของเลย
ไม่ใช่กูไม่ได้ทำมึงอ่ะ
แล้วพอมันลุกขึ้นมารุ่นน้องบอกว่าพี่สุธีกับพี่เปียก เสียเงินไป800ไปอัดน้ำยาใหม่เนี่ย
อันนี้คือวีรกรรมสองหมอ
โชคดีนะอาจารย์เขาใจดีมากต้องถือว่าอาจารย์เขาเมตตามากบางทีเขา น่าจะถูกเขาเรียกว่าอะไร adding ใช่ไหม
ไม่แต่ที่เด็ดที่สุดในช่วงสมัยพฤษภาทมิฬนะไอเรามันก็เป็นพวกฝ่ายค้านนะไปติดป้ายตามโรงพยาบาลที่เลย ต่อต้านรัฐเผด็จการต่อต้านเผด็จการ
พฤษภา35
พฤษภาทมิฬไง
35ใช่
ติดป้ายตั้งแต่ประมาณตี 2ตี 3เนาะพอรุ่งขึ้นทหารมาเต็มโรงพยาบาล หายเกลี้ยงกันหมดเลย
ไม่ใช่ผมไอ้เปียกเป็นคนทำเป็นเพื่อน
เว้ย
มันสร้างสรรค์อะ
แค่วันเดียวทหารมาเต็มโรงพยาบาลเลย
โชคดีนะตอนนี้ประธานรสช.ตายแล้ว
มีกันอยู่สองคน พฤษภาทมิฬกูยังจำได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่
แล้วไอ้ที่
พวกโรงพยาบาลก็พากันเดินขบวนเข้าไปในเมืองนี่โรงพยาบาลก็ทำกันหมดเลยใส่ปลอกแขนสีดำอ่ะไปประท้วงไอ้เปียกเป็นหัวหน้าเป็นหัวโจก
รอดมาได้ไงวะ ทหารมาตามเก็บโปสเตอร์
แล้วใครไม่มีใบขับขี่ขับรถอ่ะ
ดื้อมากดื้อมากไม่ไหว
เออเรื่องใบขับขี่อ่ะเรื่องใบขับขี่อ่ะ
มัน
หมอสุธีอ่ะไม่มีใบขับขี่
เรื่องขับรถนี่ใบขับขี่อ่ะ
หมอสมัยก่อนมันประจับใบขับขี่
เออจับอะไร
มันไปจับหมวกกันน็อกมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา เขาก็ถามมันก็มองดูมันจะหาอะไรเนาะใบขับขี่สมัยก่อนเขาก็ไม่ตรวจเนาะ ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ หามึงเลยขอสุธีด้วยนะไม่ได้ขอกู
อันนี้คือคนที่โดนขอดูใบ ขอดูใบประจำตัวประชาชน
กลับมาไม่หมดเป็นอาทิตย์เลยหาเนี่ย
เขาชอบเพ่งเล็งคนที่หน้าตาดีอ่ะ คือหน้าตาเพลนๆเขาไม่สงสัยหน้าตาเป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มขอดู
หน้าตาเป็นชาวต่างชาติเลย
ชาวต่างชาติ
ต่างชาติเลยอ่ะ
ผมเป็นเขมร
ไปร้องเพลงชาติไทยมันฟัง
สุธีนแค้นมากเลยไปบอก พี่ไอ้แม็กอะ
พี่เถียน
พี่เถียนไปบอกลูกน้องพี่เถียนหน่อยตรวจใบประชาชนผม
อ๋อ เออไอที่เราจะฟังคือเรื่องตรวจบัตรใบขับขี่นี่แหละ
อันนี้วีรกรรมสองหมอภาคหนึ่งใช่ไหมครับ
เออครูน้อยทำไมไม่ติดต่อ
ให้